Hello everybody นะฮะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องอ้ายโจ๊กนะครับผมมานี่ฮะวันนี้ขึ้นหลายรอบนะครับ ขออนุญาตนั่งกันนะครับมานะฮะก็เป็นเมนูนะครับผมที่เขาได้รับการอนุเคราะห์นะครับ จากอ้ายพรานน้อยหาอยู่หากินนะครับ หัวบุกหัวใหญ่ๆวันก่อนนะครับผมไอ้โจ๊กกับพี่แอนได้ทำการผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับทำการผ่าตัดหัวบุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมส่วนหนึ่งเราแบ่งไว้แกงนะครับแหมส่วนหนึ่งเราก็เอามาทำเป็นขนมนะครับ วันนี้เราจะทำเป็นขนมนะฮะที่ฮ้องว่าบวชนะครับ ผมบวชนี่คืออย่างครับที่มันมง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  นั่นกะเบื่อใจนะครับผมบวชในที่นี้ก็จะทำลักษณะคล้ายๆ กับการทำแกงบวชฟักทองหรือว่าแกงบวชหัวเผือกนะครับ ผมสวัสดีครับ น้องแซมคนไกลบ้านนะครับอ่ะแล้วขอวันนี้เราอยู่กับสิ่งที่เห็นตรงหน้านะครับ ก็คือหัวบุกหวานนะครับ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์นะครับ ผมรังสรรค์ส่งมาจากนะครับช่อง YouTube อ้ายพรานน้อยหาอยู่หากินนะครับ ผมยูทูบเบอร์สายพรานป่านะครับอ่านะครับ บอกว่าน้องแซมรู้จักมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับสำหรับหัวบุกนะครับผมเพราะว่าคนไทยนะครับนิยมรับประทานของที่อยู่ใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายตัวเองอบอุ่นนะครับ แล้วไอ้โจ๊กก็ทำการปอกเปลือกแล้วก็ผ่าเป็นชิ้นๆมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็ตอนนี้คล้ายๆกับมันแก้วนะครับหรือว่าหัวมันนะฮะแล้วก็ทำ กลิ่นนี่คล้ายกับมันเลยทีเดียว แต่ว่ารสชาติยังไม่ได้จิ้มเตือนนะครับ ส่วนตรงนี้ไอ้พรานน้อยเขาบอกว่าสามารถรับประทานดิบได้ แต่ไอ้โจ๊กกับบักก้ารับประทานดิบนะครับ เพราะว่าไม่เคยกับพืชพวกนี้นะฮะเห็นว่าไอ้พรานน้อยเนี่ยเปิ้ลเคยทำคอนเทนต์รับประทานสดไปแล้ว ไม่มีความคันต่อช่องปากแล้วก็ไม่มีความคันกับมือนะฮะไอ้พรานน้อยก็ เลยส่งมาให้ไอ้โจ๊กทดสอบดูนะครับ แต่ว่าไอ้พรานน้อยเนี่ยเปิ้ลกินบ่อยแล้วนะครับเปิ้ลกินบ่อยแล้วนะครับ แล้วก็เมนูแกงบวชในวันนี้นะครับ ผมสิ่งที่ขาดมาได้นะครับ บวชฟักทอง บวชกล้วยบวชชีนะครับ หรือว่าจะทำการบวชมันเทศนะฮะสิ่งสำคัญก็คือตัวนี้เลยนะฮะนี่ก็คือกะทินะครับเนื่องจากว่าเมนูนี้แบบเคยลองทำก็เลยใช้ขวดน้อยๆแบบนี้นะครับผมอ่ะนะครับ แล้วก็มีอย่างแฮมนะครับอ่าในกล่องนี้ก็เป็น น้ำตาลปี๊บนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวจากสมุทรสงครามนะครับอ่านะฮะอ่าใช่มันเหลืองหรือเปล่าอ่า มันเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกเอ่อ มันเผือกคล้ายๆกับเผือกนะครับช่วงหน้าแล้งจะมีดอกแทงออกมาประมาณนี้นะฮะอันนี้หัวจะอยู่ในดิน แล้วก็จะมีอ่าดอกเป็นพุ่มดอกขึ้นมาครับมีสีแดงสีเขียวนะครับยาวขึ้นมาเป็นแท่งเหมือนไอติมเลยนะครับผมอ่าแล้วตอนนี้ไอตรงส่วนที่เป็นดอกเนี่ยเหี่ยวและร่วงโรยไปแล้วแล้วก็เอามาขุดนะครับอ๋อนะครับอ๋อจ้าเราน้องแซมนี่ปอนึกออก ก็จะเป็นหัวมานะครับตอนนี้ดอกยุบก็จะเป็นหัวนะฮะกลมๆเหมือนกับเผือกเลยนะครับแล้วก็เนี่ยจะลองเอามาทำรับประทานกันนะฮะอ้าวเดี๋ยวเตรียมของก่อนนะครับอืม วิธีการทำนะฮะเราเอาอ้างอิงการทำ บวชฟักทองกันเลยก็แล้วกันนะครับนะนะฮะมีหม้อเก่าๆอยู่หนึ่งใบนะครับผมเอาวางบนเตาไฟนี่นะครับแล้วเราก็จะทำการใส่กะทิลงเข้าไปก่อนเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเอาไม่ใช่เล็กน้อยทั้งขวดเลยแหละนะครับใส่ไปทั้งขวดนะครับหรือแบบนี้อ่านะฮะ โอ้โห แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะครับเพื่อน ใส่น้ำเข้าไปนะครับในขวดนี้นะครับ ต้องการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่านะครับ เอาใส่ไปประมาณสักเศษสามส่วนสี่ของขวดนะครับ อ่าแล้วก็เขย่านะครับเขย่านะครับ เทกลับเข้าไปที่เดิมโชว์แหม อ่านะครับ แล้วจังหวะนี้นะฮะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะครับวันนี้ใช้น้ำตาลทรายประกอบไปด้วยนะครับใส่น้ำตาลทรายเข้าไปนะฮะ อ่ะแล้วแต่เราชอบนะครับชอบหวานเยอะก็ใส่เยอะนะครับไม่มีกฎตายตัวนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ประมาณว่าขนาดนี้นะฮะ บ่ต้อง เดานะครับว่าใส่ตะใดนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับไอ้โจ๊ก ขอออกแบบหวานแหลมด้วยน้ำตาลแบบนี้นำนะครับ แล้วก็จะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะฮะเข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดความหวานฉ่ำนะหวานละมุนละไมจากใจทุกตอนนะครับชอบหวานมากๆนะน้องแซมบอกว่าชอบหวานมากๆอ่ะสวัสดีพี่พี่แอน
สวัสดีค่ะ
อ่านะฮะ
เธอสวัสดีฉันใช่ไหม
ฉันตกใจอ่านะฮะน้ำตาล
เออ เดี๋ยวจะเอาอันหัวบุคือน้องแซมมาดูก่อน
มะพร้าว อ่านะครับได้เยอะมาก
อันนี้คือที่เหลือนะคะที่เอ่อหนึ่งหัวที่เราปอกแล้วก็ซอยไปแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยว
ได้เยอะมาก
อ่าส่วนนี้เราจะเอาไปแกง
อืม
แบบเมืองแบบไทยก็ว่ากันไป
นะ ครับผมอ่าน้องแซมมีเมนูในดวงใจไหมครับอยากจะแนะนำพี่ๆหรือเปล่านะครับอ่าเหมือนว่าน้องแซมเคยรับประทานเหมือนกันนะฮะเหมือนว่าเนาะเหมือนว่านะครับ
อ่า แบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันความรู้นะคะ
อืม อ่านะฮะใส่เกลือเข้าไปนะครับ ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อยนะครับตัดความมันและก็หวานเกินนะครับ ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อยอ่านะฮะ
อ่า
อ้าวแล้วเราก็คนนะครับให้น้ำตาลละลายก่อน นี่นะครับมาดูพร้อมกันนะฮะช่วยกดเบอร์หนึ่งหกหกเก้ารอไว้ต้มหวานจ้าอ๋อต้มหวานเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูนะ
โอ้ เป็นแบบไหนหมูหูเดี๋ยวเราไปดูเนาะ
อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับนะพี่แอนครับอย่าลืมพี่แอนพี่แอนยังไม่ได้ติดตามน้องแซมนะพี่แอนอ่านะครับ
จ้ะอ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวจดไว้ก่อนจดไว้ก่อน
เดี๋ยว อ่าน้องแซมคนไกลบ้านนะฮะอ่า
อืม
นี่เลยนะครับยินดีนะสบายดีนะครับน้องแซมเนาะนะครับ ตอนนี้ไอ้โจ๊กก็พยายาม คนนะครับคือตัวน้ำตาลปี๊บนะครับกับน้ำตาลทรายละลายนะครับอ่าตอนนี้เราใช้ไฟกลางนะครับใช้ไฟกลางครับ อ่าสวัสดีทักทายเพื่อนเก้าท่านนะครับ เมนูนี้บอกก่อนเลยว่าไม่เคยรับประทานมาก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะหัวบุกนี่ไม่เคยรับประทานนะครับ
เป็นครั้งแรกนะคะอ่า
อ่า หรือว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
<laughs> มันเหลืออีกเยอะนะพี่โจ๊กมันเหลืออีกเยอะอืม
เออนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวต้องไปดูไล่ไปดูหลายๆช่องนะครับว่ามี
มี
ช่องไหนที่ทำเกี่ยวกับบุกห้อง
ใช่เออ
อืม เอาแล้วนะครับน้ำตาลละลายแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ทดสอบใส่หัวบุกเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวแบ่งกินคนละถ้วยเนาะนะครับสามคนสามถ้วยพอดี
แบ่งกันคนละชิ้นสองชิ้นนะคะแล้วก่อนเดี๋ยวเขาก็มารายงานตัวกันทั้งรอบ
อ่า
<laughs>
ใส่ไปเลยนะครับ
อ่า
หน้าตานี่ก็จะประหนึ่งเหมือนกับหัวมันเทศ เนี่ย
อืมอืม
นะครับ อ่าเนี่ยหน้าตาทำอาหารเก่งมากครับขอบคุณครับนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องปรับไฟนะครับเพื่อไปอยู่ที่ไฟอ่อนค่อนข้างกลางนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ตัวของกะทิแตกมัน
อืม
นี่นะฮะรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นคอยติดตามติดต่อติดตามชมอีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวต้องทดสอบก่อนนะครับว่าโทรไปที่โรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลจะรับเราหรือเปล่านะครับ
พร้อมๆกัน
นะครับตอนนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะอ่านะครับอ่าสวัสดีทักทายนะครับน้องแซมน้องแซมนี่ตอนนี้ทำงานอยู่ต่างประเทศใช่ไหมอยู่ประเทศอะไรนะฮะอยู่ประเทศอะไรนะครับแน่ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube อ้ายโจ๊กนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะคือพี่แอนไปติดตามนะฮะน้อง แซมนะครับอ่าแซมคนบ้านไกลนะฮะอ่า
คนไกลบ้านพี่โจ๊ก
คนไกลบ้าน เออ สิ่งที่สงวนไม่รอวันนี้ถูกเขาล่วงล้ำอ่า
อ่า เดี๋ยวก็รอกันไปสักพักนะคะกว่าจะเผือกเอ้ยบุกจะสุกนะคะเออ แล้วเปิ้ลก็บะฮื้อกะทิแตกมันตัวเนาะพี่โจ๊กต้องใช้ไฟกลางๆอ่อนกับกลางนะคะเออ
ครับนะครับ ครับผมอ่า ครับผมถูกต้องเลยนะครับเราค่อยๆอยู่ด้วยกันไปนะครับกับเมนูวันนี้นะฮะเมนูวันนี้ขึ้นลงขึ้นลงวันละ
แม่นค่ะ อ่าฮะ
แปดพันสอง รอบ
เออก็ขอนั่งห้องเหมือนกัน
<laughs> อยู่ที่ลาวแล้วจ้านะแต่อยู่ต่างจังหวัดของประเทศลาวนะฮะอ่าอ๋อก็เหมือนบ้านเฮาเนาะนะครับพวกคนบ้านไก่นี่ก็
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
คนไทยตรงเชียงใหม่
อืม
ทางภาคเหนือก็ไปทำงานอยู่ที่แถวจังหวัดกรุงเทพแล้วก็ อ่าทางปริมณฑลเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเพื่อจะให้ค่าตอบแทนที่ดีนะผม
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
ถ้าว่าค่าเงินนะครับมันต่างกันนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ประเทศเดียวกันค่าเงินต่างกันอยู่กรุงเทพเงินเดือนอาจจะอยู่สองหมื่นนะผมส่งมาให้ป่อให้แม่ใจที่บ้านนะครับผมอ่าประมาณสักหมื่นห้าเนาะแล้วส่วนตัวเราเก็บไว้ประมาณสักห้าพันนะจ่ายค่าหอค่าอย่างกับประทังชีวิตได้อยู่
จ้ะ นะฮะ นะฮะ เออ ค่ากินค่าอยู่อืม
ครับผม แต่ส่งมาให้กับพ่อกับแม่เนี่ยพ่อกับแม่ก็ได้มาใช้จ่ายมาสร้างบ้านสร้าง
ใช่ค่ะ
คอกหมูคอกเล้าปลูกสวนแปลงผักเข้าไปนะครับอ่าก็เป็นการสู้ชีวิตของคนรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะครับหรือว่าคนลาวนะครับผมอ่าหรือว่าชาวอ่าเป็นของบ้านเอเชียนบ้านเฮาของเอเชียเนาะเอเชียนนะครับรอบบ้านเฮานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแซมตัวเองนะครับสวัสดีทักทายพี่พึ่งนะคร
เออ อืม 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 เจ เออ จ้ะ สัวัสดีค่ะ
บอ่าสวัสดีพี่พึ่งกับสองร้านดวงใจที่มาตัวเองนะครับอ่านะฮะตอนนี้ที่เราอยู่ด้วยกันนี่นะครับมันเป็นเมนูของ
ค่ะเออ
อ่าอ้ายพาน้อย
จ้ะ
นะครับผม
เอามาอวด อันนี้เอามาอวดก่อนเลยนะคะเอาใกล้ๆนี่เอาใกล้หน้าพี่โจ๊กนี่เออ
อ่า อ่านะครับ อ่านะครับ อันนี้ที่เห็นนี่นะครับผมเหมือนเหมือนกับมันแก้วหรือว่ามันแก้วหรือว่าหัวมันนะฮะ
เออ ใช่ค่ะ
แต่นะครับผมมันแบบใจเลยซะทีเดียว
อืม
มันจะเป็นลูกผสมครับผมระหว่างเผือกกับมันอ่านะครับฮ้องว่าหัวบุก
อืม ค่ะ บุกนะคะบุกก็มีสองชนิดนะคะอ่า
นะครับ อ่า บุกคัน
บุกคันก็มีนะคะ
กับบุกหวาน
มีบุกหวานอันนี้บุกหวานนะคะ
ครับ อ่าบุกคันนี่เปิ้ลก็กินได้นะพี่แอนแต่ต้องไปทำกระบวนการทำให้สุกแล้วก็อ่าคลุกเคล้าด้วยตัวน้ำส้มแล้วก็เกลือ
จ้ะ ต้องล้างอย่างดีบุกคันน่ะที่จริงกินได้แต่ต้องมีกรรมวิธีที่
มากครับ เดี๋ยวเดี๋ยว stop ก่อนอ่าครับผมไปทำงานก่อนครับผมได้เลยครับขอบคุณครับเดี๋ยวตัวไปหานะครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออ
อ่าครับผมอ่ะกดสวิตช์อ่ะต่อนะครับ
เออ มีกรรมวิธีที่ทำให้ความคันได้หายไป
ครับผม
จากบุกคันนั้นนะคะ
เอาไปคุมกำเนิด
<laughs> ฉีดยา
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะอ่าเป็นการล้างเนาะล้างอย่างดีถ้าไข่ล้างแบบดีมันจะ
อ่า ครับ คันนะฮะและส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับคือบุกหวาน
คันอืม อืม
หัวเหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอันนี้แต่ได้รับการการันตีจากอ้ายพาน้อยหาอยู่หากินแล้วว่ารับประทานดิบได้แอปเปิลโชว์ของเราเรียบร้อยแล้วแต่เขาก็เป็นของว่าบาดกลัวสักหน่อยเขาก็เอาไปทำการแช่น้ำล้างเกลือหลายๆรอบก่อนนะ
จ้ะ อ่า อืม จ้ะ แล้วลองชิมพอก่อนดีกว่า
แล้วแต่คุณนะครับ <laughs> อ่ะบอกเป็นรสชาติเหมือนอย่าง
เหมือนมันแก้วละแวกพี่โจ๊กมันกับมันแก้วละแวกก็มันมันสีขาวน่ะ
อ่า อ่า
เออแต่มันเหมือนมีความความหวาน
อ่า
จืด
จืด
จืดเลย
อืม
จืดเลยค่ะเหมือนมากเหมือนเหมือนมันขาวๆที่มัน
อืม
มันมันก็ทำมันมันอย่าง
มันแก้ว
มันแก้วอืม
อ่ามันแก้วของมันแก้วเนี่ย
หัวมันแก้วเนี่ยนะคะมันมันเหมือนเลยความมันความมันยังเหมือนกันเลย
อ่า อ่า
ก็เหมือนกับมันแก้วที่มันเบาหวานอ่ะ
อ่าลองลองจิ้มพออ่ะลองจิ้มพอนะฮะ
อืมอืมอืมกินพอนะคะ แต่ความมันมัน
อืม
คล้ายๆฟักทองเลย
ถ้าเป็นมันแก้วเนี่ย ถือว่าเป็นมันแก้วที่ตกเกรด
แม่น
มันมีรสชาติ
แม่น
รสสัมผัสได้กันเลยอ่า
ค่ะ
แล้วก็จะมีความเหมือนอย่างหนึงคือเหมือนหัวแห้ว
อ่า
หัวแห้วที่แบบได้ต้มเตื้อ
แม่นพี่โจ๊กมันแตกมัน
รสชาติ อ่าปิดเลยปิดเลย อืมนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ
มันจะแต่ว่าต้องดูก่อนว่า อันนี้สุกหรือยัง ต้องดูว่าเผือกมันนี่ทำสุกหรือยังบุกสุกหรือยัง ถ้าจะรู้ว่าสุกมาสุกนะคะจะต้องเอา เอาช้อน เอาช้อนเนี่ย หั่นลงไป ถ้าว่ามันหั่นเข้าเนี่ยก็คือสุกแล้ว อืม บอกค่อยสุกแต่ใดที่แต่เตือน
อ่ะครับจุดใหม่
อ่าแต่ว่าเอาเบาๆพี่โจ๊กเอาเบาๆ
เนี่ยเบาๆนะครับก็อุ้มไปต่อนะฮะ อ่านะฮะก็นี่นะครับอ่ะถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงเนี่ย
รสชาติ
รสสัมผัสรสสัมผัส
เหมือนมันนะครับ เหมือนมัน
อืม
มันมันหัวแห้วมันแห้วนะครับ
จ้ะ
ผมอืม
อืม
อร่อยทีเดียวนะครับรู้สึกคันเนี่ย
รู้สึกมันอะอืมยังมันเตะเตือยังมันเตะเตือ
เดี๋ยวขอ
มันยังมีไต่ๆอยู่หน้อยนึงค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราขอชิมตัวน้ำก่อนดีกว่านะครับ อืม น้ำนี่หวานเต้าที่เราต้องการเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปเยอะ
อ่า
เพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลเยอะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้ตัวรสชาติของตัว อ่าหัวบุกนี่
อืม
นะฮะ
พอไปพอมาก็เหมือนนั้น มันหนุนเหมือนกันเนาะพี่โจ๊กเนาะเนาะเออ รูปร่างลักษณะมันเหมือนมันเหมือนมันหนุนเนาะพี่โจ๊ก
ครับ อ่ายายเทืองถามว่าทำอะไรครับสองคนนี่นะครับขึ้นลงขึ้นลนกับวันค่ำ
อ๋อ ยายเทืองสวัสดีค่ะ
นะครับ ยายเทืองสวัสดีครับอ่าไอ้โจ๊กนะครับ ที่เขาก่อนที่ได้หัวบุกอะครับยายเทืองครับที่ไอ้โจ๊กเอามาเล่นเป็นบาทะนะครับ ไอ้โจ๊กเขาแกะตัวเปลือกออกมาแล้วนะครับ แล้วเอามาลองชิมแบบดิบๆรสชาติคล้ายๆกับแห้ว และก็เหมือนกับตัวมันแก้วนะครับ ไอ้โจ๊กก็เลยเอามาทำเป็นเมนู บวชหัวบุก
อ่
อ่านะครับผมแล้วที่เหลือเยอะๆแบบนี้นะครับ เหมือนที่ยายบุญบอกเลยนะครับ เอาไปเททิ้ง
บ่ใจ
ไม่ใช่นะครับ อ่า เดี๋ยวอันที่เหลือนี่นะครับเดี๋ยวจะแบ่งเป็นส่วนๆก่อนนะครับ กินนี่แบบหมดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวต้องไปพักไว้นะฮะ เอาไว้ในช่องฟรีซ
จะเอาส่วนหนึ่งจะเอาไปแกงแบบเมืองเมืองอ่า
อ่า
เหมือนแกงมะนุนแกงมะถั่วนี่นะคะ
อ่า
และแหมส่วนหนึ่งจะแกงแบบไทยๆแหมส่วนหนึ่งจะเอาไปคั่ว
ครับ อ่า
จะได้บ่หู
อ่านะครับผม อันมันก็ประหนึ่งว่าคล้ายๆกับหัวมันแหละนะครับผมสามารถทำได้หลายอย่างนะ
อ่า อ่า อืม
แต่แบบแน่ใจว่าจะมีรสชาติอย่างใด มีรสสัมผัสอย่างใดพ่องนะอันนี้เป็นวัตถุดิบที่ได้จับต้องเป็นครั้งแรก
ใช่ อ่า
นะครับผมในชีวิตนี้
อืม
อ่าทำไมถึงคุณเห็นว่าเป็นครั้งแรก แล้วทำไมคุณมีในครอบครองนะครับ อันนี้มันเป็นสารอันอ๋อยาเสพติดประเภทที่สิบเจ็ด
บ่ใจ
อันนี้คือก่อนหน้านี้นะครับอ่าได้ติดตามช่องไอ้พาน้อยหาอยู่หากินมาได้ได้หลายปีแล้วนะครับผมติดตามกันมาได้หลายปีแล้วนะครับ
อืม จ้ะ หลายปีว่าหลายเดือน
หลายปีครับผมอ่าทีนี้จะมีอยู่คอนเทนต์หนึ่งสำหรับไอ้พาน้อยเพื่อนแบบพูดแต่แยกอย่างนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงโควิด
หลายปีนะอ่า อืม
อ่าแล้วเปิ้ลก็อยู่บ้านกันนะครับทุกคนก็อยู่บ้านกันหมดเลยนะครับก็ดูแกนะครับว่าแกอย่างอยู่นะครับแกก็ทำการผ่าหัวบุกเนี่ยนะครับผมโชว์ให้กับเพื่อนๆและก่อนรับประทานแล้วเขาก็พิมพ์ไปว่าพี่มันไม่คันเหรอนะเพราะว่าสิ่งที่เราเคยได้รับรู้มาจากข่าวสารบ้านเมืองจากหน้าหนังสือที่เราอ่านจากการลงพื้นที่การทำงานสมัยก่อนเรา
อ่าอ่า บนดอย
บนดอย
อ่า
เปิ้ลบอกว่านะครับมันมีความคัน
อืม
อ่าเขาก็พิมพ์ไปว่าพี่มันไม่คันเหรอไอ้พาน้อยก็ตอบกลับมาโดยทันใดว่ามันไม่คันครับบุกตัวนี้เขาเรียกว่าบุกหวานอ่า
อ่า
สามารถรับประทานดิบได้
อืม
ไม่มีความคันนะครับผมโอกาสหน้าถ้าเราได้เจอกันพี่จะเอาไปฝากนี่นะครับ
แล้วเปิ้ลก็กินโชว์เนาะกินดิบกินโชว์เขาเลยอ่า
จาก จากโอ้อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นมาเป็นปีเนาะ
ครับ
อ่าเปิ้ลก็ยัง เขาพบเจอเกเปิ้ล ก็บอกไม่ได้เป็นอย่าง
<laughs> ครับผมแล้วก็อ่าวันก่อนนี่คืออ่าญาติแกมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วแกก็ฝากมากับญาตินะครับว่าอ่าเดี๋ยวเอาไปให้กับไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กกับพี่แอนตัวยนะครับผม
อ่า แกยังมาลืมสัญญาที่แกเคยให้ไว้เป็นปีเนาะเออ
อ่า ครับเพราะว่าบ้านพักที่น้องๆของอันไอ้พาน้อยมาอยู่เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆบ้านไอ้โจ๊กนะผมไอ้โจ๊กก็เลยไปเอามานะไอ้ตอนแรกไอ้โจ๊กก็บอกงูหรอกว่าคืออย่างนะครับหนักโคตรโคตร
อ่า ใส่กล่องมา
มันนะอาใส่กล่องมาแล้วหนักโคตรโคตรนะครับผมเปิดออกมาดูนะครับผมอ๋อ
อืม
นั่นคือหัวบุกที่เราตามหานั่นเองนะ
แล้วก็ทิ้งระยะไว้เป็นเกือบอาทิตย์
อ่าเดี๋ยวก่อนในกล่องให้มันมีหลายอย่างมันมีมะนาวนะฮะแล้วก็นะครับหัวบุก
เออ อ่า อ่า
นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเอามาทำนะอย่าถึงว่าอร่อยสิครับบุกอ่าเดี๋ยวก่อน
เอ อ
ถามยายเทืองเลยดีกว่านะครับ
นี่นี่นี่เออถามผู้รู้ผู้รู้
เอาไปทำอะไรได้อีกนะครับผมนอกจากเอาแกงแบบเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็เอาทำเป็นแบบ
ค่ะ อ่าต้อง บวช
บวชเนี่ยนะครับผมอ่านะฮะต้องถามยายเทืองนะผู้ผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องอาหาร
อืม ขอคำชี้แนะในการทำเมนูบุกค่ะยายเทืองค่ะอ่าข้าน้อยขอคำชี้แนะเออ
<laughs> เออวังเช้ามาหั่น <laughs> เอานางสุขาคิกไปปากทางชีวิต
ไอ้หยาจัดโดม เปล่า
อ่า แววอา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 จะ จะ
โอ้โอ
จะ
้
จะ อ่านะฮะ โอ้โห
ว้าว
นะครับเอาแล้วนะครับผม
อ่ะให้พี่โจ๊กชิมอ่ะให้พี่โจ๊กชิม
ครั้งแรกนะครับผมของช่อง YouTube เอ เจ แอน กับโจ๊กและกับช่องไอ้โจ๊กนะฮะเป็นการกินหัวบุกหวานครั้งแรกที่ผ่านการบวชนะฮะมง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 ตุ่มมงตุ่มมงมงมง
จ้ะ มองตรง โอ้
โย
เหมือน
โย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  อ้าวขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วน้องแก้วเขารับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุด อะไร นะฮะชิมเลยจ้า อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนสุกหรือยัง
สุกแล้ว
โอเคปิดแก๊ส
บอกเลยนะครับ
ว่า
รสชาติคล้ายกับมันสำปะหลัง
อื
อ่ามันสำปะหลังที่เราปิ้งแล้วก็ราดน้ำกะทินะน้ำกะทิที่ราด
ม อืม
น้ำตาลปี๊บเคี่ยวนะฮะน้ำกะทิมันมันแบบนั้นเลยนะฮะแต่หอมกว่าโอ้
อืม โอ้
รสสัมผัส อีกแบบหนึ่งก็คือว่าพอรับประทานไปสักครู่แล้วมันจะละลายในปากคล้ายๆกับเผือกหอมอ่าเผือกมีสองแบบ
จ้ะ
เผือกธรรมดากับเผือกหอมเผือกหอมนี่กัดไปแล้วจะพุยๆ
น้ำลายไหล
บอกเลยอร่อยมากยายไม่เคยกินบุกเลยนะฮะโอ้ยเสียดายขนาดเลยนะครับ
โอ้ โอ้
เดี๋ยวก่อนนะครับยายเทืองไอ้โจ๊กทำการเพาะไว้อยู่อ่าถ้าเป็นหัวเมื่อไรแล้วเราจะมาแบ่งกัน
อ่า ยายเทืองได้รับผิดชอบแน่นอน
นะ รสชาติเหมือนเลยนะรสชาติเหมือนกับมันสำปะหลังปิ้ง
เออ อ่า
อ่า
เดี๋ยวชิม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 
โอ้โหอร่อยมากเลยนะครับน้องบีว่าสวัสดีสวัสดีทักทายยายเทืองอ่า
อ่า
อ่า โอ้โหอร่อยมากเลยนะฮะไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด
โอ้โอ้โอ้
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ด
โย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 
ไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเป็ดน้ำพริกตะแดงไม่กินผัดเผ็ดต้มแกงอ้าวเอาเป็นลีเป็นลานะครับยายเทืองพอพี่แอนนะครับกลัวนะฮะบะยอมกินสักเตื้อนะลีลา
จะตักคือพี่โจ๊กตักคือพี่โจ๊ก
ลีลาลีลานะฮะลีลา
ตักคือพี่โจ๊กถ้วยน้อยถ้วยน้อยเออตักคือพี่โจ๊กถ้วยน้อย
นี่นะฮะ อืม มันลีลานะฮะวันนี้
เดี๋ยวเรากินมันไม่ได้กินมันจะบอกว่าโอ้ยเราก็ไม่ได้กินเอ้
เออนะครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ถามดีก่อน
จ้ะ
อ่ะยายเทืองครับยายเทืองสตอรี่ครับบอกว่าช่วงนี้พี่โจ๊กไม่ได้เห็นช่องพี่ช้างปันสุขเลยนะครับผมไม่รู้ว่าพี่ช้างปันสุขแกเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะเห็นว่าระยะหลังนี้แกไม่ค่อยสบายนะอ่านะฮะ
เออ เออ อืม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 
อยากคิดถึงยายอ่าคิดถึงพี่ช้างปันสุขนะครับน้องโจ๊กเราเอาไปนึ่งหรืออบก็ได้คลุกผงหม่าล่ามันจะเป็นของกินเล่นอีกอย่างหนึ่งเลย
คิดถึงพี่ช้างเออ โอ้
อ่าก็มันต้องลอง
อืม
ก็ลองดูละกัน
นั่น
แล้วฉันจะทำเอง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 นะ
ใช่เธอต้องทำเอง
มันต้องลองนะครับผมเปิ้นมาแล้วเปิ้นชี้แนะแล้วนะฮะอ่าเปิ้นฮ้องว่าสำนวนไทยเขาเรียกว่าเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดอ่า
เออ อ่า จ้ะเพราะว่ากัดผู้ใหญ่ไปแล้ว
เพราะถูกต้องนะ เดี๋ยวถามยายเทืองนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นยายเทืองลงคลิปนะครับล่าสุดนี่ก็เป็นเอ่อ
แล้วนะ
ราดหน้านะฮะไม่รู้ว่ายายเทืองไม่สบายหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
คุณช้างปันสุขแกไปกายภาพทุกอาทิตย์ครับโอ้นะครับก็เลยแบบเห็นแกสักไประยะเวลานานพอสมควรนะครับเนาะอ่าครับขอบคุณข่าวสารจากยายเทืองนะครับอ่าถ้ายาย
โอ้ เออ อืมอืมอืมแม่ ค่ะเราก็ได้ส่งความห่วงใยไปทางยายเทืองตัวนะคะ
ครับ ครับผมอ่าถ้าว่ายายเทืองได้ติดต่อกับพี่ช้างครับ
ค่ะ
ฝากบอกนะครับว่าน้องโจ๊กน้องแอนนี่คิดถึงนะครับแล้วก็ให้พี่ช้างปันสุขเนี่ยอ่าหายเร็วๆนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะส่งกำลังใจไปให้นะคะ
ครับผมอ่าไอ้โจ๊กไม่ยอมกินสักเตือนี่คือทวงเวลานักเตะ
ค่ะเพราะ
เพราะ ไอ้โจ๊กลิ้นเป็นขาง รอให้เย็นก่อนนะครับ อ่านะฮะคุณอ่านะครับอ๋อน้องนดบอกนะครับ อ่า แสดงว่า อ่า น้องนดนี่เป็น เอฟ ซี พี่ช้างปันสุขอ่านะครับผมอ่ะพี่แอนกินเสร็จแล้วก็บอกเลยว่าเหมือนกับที่โจ๊กมากก่อนเดี๋ยวจะลงไลฟ์อะ
อืม มันก็บ่เหมือนมันฝรั่งสักทีเดียวเลยเนาะแต่มันมีความเหนียวกว่า
อ่า
ความเหนียว แล้วก็มีความมันกว่าอืม
อืม
มันความมัน แล้วมันมีความปุ๊ปุ๊เหมือนเผือกอ่ะ
อืม เหมือนสัมผัสโลกสัมผัสเดียวกันที่ว่าเลย
อืม อ่าอ่ารสสัมผัสเหมือนคล้ายๆเผือก แต่มีความมันกว่าเผือกแล้วก็
อืม อ่ะเพิ่มบองพงหน้ากันเนี่ย
มัน มันเหมือนมันฝรั่งซะทีเดียว
อ่านะครับขอบคุณเลยนะครับสำหรับอ้ายพานน้อยหาอยู่หากินนะครับ
อื ม อ่า อืม
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองชิมหัวบุกนี่ดูนะครับ ลอง search หาดูได้นะครับ ในแอป Shopee มีนะฮะเขาเรียกว่ามันเออขอโทษนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าบุกหวานนะฮะลองซื้อมาดูนะครับเพิ่นขายเป็นหัวหัวนะฮะลองซื้อมาดู
อืม หนึ่งกิโลอืม
หนึ่งกิโลลักษณะของหัวจะคล้ายๆกับหมอนที่เปิดไว้แต่งงาน
เหมือนบาดพระเลย
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ อ่า กินเหมือนมะกรูมนะฮะกินเหมือนมะกรูมนะฮะอ่าไม่ใช่น้องนุชบอกเรื่องบุกโอ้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 อ๋อน้องนุชบอกเรื่องบุกนะครับ
<laughs> อ๋อ
อ่า
อืมอืม
อ่าโอเคนะครับผมขอบคุณยายเทืองสตอรี่นะครับ ขอบคุณคุณพึ่งคุณบีนะฮะที่เข้ามาทักทายกันนะครับผม
ขอบคุณน้องแซมคนไกลบ้านด้วยค่ะอืม
ครับผมอ่าถ้าหายไปแล้ววันนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าวันนี้บ่ขึ้นแล้วแต่ขึ้นวันใหม่เป็นผู้
เพราะว่า <laughs> อาจจะไปรักษาปากนี่มันบุบอกมาใจ
อ่านะผมขอบคุณเจ็ดท่านที่อยู่กับเป็นเพื่อนเรานะฮะขอบคุณนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะฮะขอบคุณนะครับไว้เจอกันนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
โปรดทราบ